ได้โอกาสมาแสดงเป็นเป็นพระเอกด้วยในละครเรื่องแรกด้วยหน้าใหม่แต่ดันเป็นพระเอกละครคู่กับเบส คำสิงห์ด้วย
คิวแรกๆก็มีถอดเสื้อแล้ว
ใช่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 
ตกใจ <laughs> แบบว่าเร็วมาก
เราถอดทุกคิวเราถอดทุกคิว ไม่ได้คุยซีเรียสไม่อยากจะให้คุยซีเรียสเพราะเดี๋ยวพอในกองเราจะซีเรียสกว่านี้ร้อยเท่า
โอ้เครียดถึงขั้นที่แบบว่าโอเคไม่อยากเล่นละครต่อแล้ว
แล้ว
อืม
ผันจากวงการฟุตบอลมาสู่วงการบันเทิง เพราะมีนักปั้นมือทองของประเทศไทยไปเจอเรา
อืม เขาเรียกอะไรผมไม่ค่อยคิดถึงอนาคตผมเคยเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดถึงอนาคตอะไรเงี้ยเหมือนกัน โอ้ยเยอะครับตอนสมัยเด็กๆอะ
ล้อยังไงทำไมถึงต้องล้อด้วยเตียวหุยมันชื่อมันแปลก
คือชื่ออะเตียวหุยเนี่ยภาษาจีนแต่มันดันแบบไม่รู้มันคือความบังเอิญอะไรที่มันแปลกมากๆมันดันตรงกับภาษาเหนือ
อืม ว่า
เตียวแปลว่าเดินหุยแปลว่ากรีด
ผู้กินกับ พรุ่งนี้ต้องเปิดกล้องเนาะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาพอนักแสดงหลายๆคนที่ไม่เคยทำงานกับกองนี้ถ่ายไปถ่ายมาบางทีแบบว่าจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกัน
ครับ
พอปิดกล้องแล้วแล้วก็ได้มาพูดคุยกันนอกรอบเนี่ยเราก็เพิ่งค้นพบว่าเขามีอะไรที่ทำได้ดีกว่าตอนที่ถ่ายละครอ้าวรู้ว่าทำอันนี้ได้ทำไมก่อนตอนถ่ายละครทำไมไม่รู้วะอย่างนักแสดงบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นคนตลกแต่ทำไมตอนในละครรู้สึกว่าคุณซีเรียสอะคุณทำมันนี้ไม่ได้วะคือถ้ารู้ว่าคุณมีอีก
อืม
character หนึ่งเราก็จะให้คุณทำอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเตียวหุยเราเจอกันสองครั้งเนาะครั้งแรกครั้งแรกสุดคือมา audition ครั้งที่สองคือมาเวิร์กช็อป
ครับ
พอมันจะเข้าบทอะไอความเป็น character กับความเป็นตัวตนจริงๆอะมันมันก็ไม่เหมือนกันสิ่งที่อยากจะให้ปรากฏในละครก็คือในแบบตัว character ของตัวละครแต่ based on ความเป็นตัวเราคือทำแล้วต้อง happy ทำแล้วต้องสบายใจอะไรเงี้ยเออเราก็เลยเออ
ครับ
หรือเราต้องนัดมาคุยสักรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งก่อนก่อนจะไปถึงคิวถ่ายจริงๆซึ่งคิวถ่ายเราคือพรุ่งนี้
ครับ
เออเราก็บอกว่าเฮ้ยพี่บัวน้องเขาจะมีเวลาวันไหนที่เราจะมาเจอกันก่อนวันถ่ายได้ไหมสุดท้ายคือได้คิว
เร็วมาก วันศุกร์เลย
วันศุกร์เลยแล้วก็พรุ่งนี้เปิดกล้องเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้มานั่งคุยกันหนึ่งรอบอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้คุยซีเรียสไม่อยากจะให้คุยซีเรียสเพราะเดี๋ยวพอในกองเราจะซีเรียสกว่านี้ร้อยเท่าเออ
โอเค
เนาะ
เตรียมใจไว้
ก็เลย เตรียมใจไว้แล้วเนี่ยถึงอยากถามว่าได้ข้อมูลอะไรมาบ้างเกี่ยวกับการทำงานกองนี้
เตรียมใจไว้เลย รู้แค่ว่ามีน้องเบสที่เล่าให้ฟังบ้างว่าก็มีโดนว่าบ้างอะไรอย่างนี้จากเรื่องเก่า
เออเออโหดร้ายอืม
จนเครียดถึงขั้นที่แบบว่าโอเคไม่อยากเล่นละครต่อแล้วแต่ว่าก็ผ่านไปได้
อันนี้คือคุยกับเบสมาถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วส่วนตัวรู้สึกไงไม่สบายใจไหมหรือว่ามีวิธีการเตรียมตัวกับบทยังไงหรือว่ามีการทำการบ้านยังไงกับบทที่ที่ได้ไป
อืม จริงๆผมก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนิดนึงแบบว่าเราก็เป็นหน้าใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยกลัวแบบทำให้พี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยเขาเสียเวลากับเราอะไรเงี้ยก็พยายามเริ่มจากที่ทำได้ก่อนเลยก็คือแบบพยายามจำบทอะไรเงี้ยครับก็พยายามอ่านลองเล่นเองบ้างอะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าลองพูดออกมาจริงๆถึงถึงจะพูดคนเดียวก็เถอะอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่าอ่า
แบบว่าให้ให้ลองหลายๆ หลายๆแบบอะไรเงี้ยครับ
อ่าเพื่อให้คล่องปากเนาะ
ใช่ครับเป็นการแบบเหมือนฝึกกล้ามเนื้อมากกว่าเหมือนเหมือนตอนฝึกร้องเพลงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าก็ใช้วิธีของการซักซ้อมร้องเพลงเวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะไรแบบนั้น
ใช่ครับคือเหมือนโอเคมันเป็นประโยคที่แบบพอเหมือนเคยได้พูดแล้วมันพอมาพูดจริงๆมันจะดีขึ้นนะถ้าเกิดมาอ่านตรงหน้าเซตเลยอาจจะแบบ
อืม มันจำไม่ได้
ปากมันอาจจะแบบขยับไม่ถูกอะไรเงี้ยใช่
เหมือนซ้อมร้องไปก่อนสักรอบหนึ่งแต่ถึงเวลาจริงๆหน้าเซตอ่ะอันนี้เป็นเป็นเป็นบอกให้เตรียมใจนะ <laughs> ว่าหน้าเซตเราอาจจะปรับบทหรืออาจจะจะแก้บทอะไรใดๆหรือว่าแก้ action อย่างที่ที่อ่านเองมันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นอย่างนี้มันต้องรู้สึกอย่างนี้
ได้ครับ อืม อืม
เออแต่พอถึงหน้าเซตพอตัวละครอื่นเขาซ้อมมาเอ้ยมุกนี้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของตรงเนี้ยมันคือการปรับตัวกับสิ่งที่เกิดอยู่ตรงหน้าเพราะฉะนั้นให้เตรียมใจไว้หน่อย
อืม ได้ครับผม
เออแต่ผอมลงนิดนึงเนาะ
ใช่ครับรถ
ก็ดีนะดูฟิตขึ้น
ใช่ครับแต่ไปไปเล่นเวทด้วยแล้วก็ช่วงนี้เดินยับยับเลยครับเพราะว่าบอกว่าคิวแรกๆก็มีถอดเสื้อแล้ว
เออ เอาเล่นเวทเออ ใช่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 
ตกใจ <laughs> แบบว่าเร็วมาก
เราถอดทุกคิวเราถอดทุกคิว ตีความ character ตรงนี้ยังไงเออตีความ character ไอตัวกรเออมันเป็นไงตัวเนี้ยตัว
เหมือนเป็น feel แบบคนที่เอาแต่ใจอะเหมือนที่บ้านมีตังค์แต่แบบเอาจริงๆมีความคล้ายผมอยู่นิดนึงตรงที่เหมือนแบบชีวิตเหมือนไม่ค่อยคิดถึงอนาคตเท่าไหร่รู้แค่ว่าแบบโอเคกูชอบฮาร์เลย์อยากได้ฮาร์เลย์อะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้
ในมุมเราอ่ะ อืม คือมีโฟกัสอันเดียวในชีวิตเออแล้ว
ใช่ คือแบบว่าอยากได้อันเนี้ยทำยังไงก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ย
ไม่สนวิธีด้วย
ใช่แบบไม่ทำการไม่ทำงานอะไรเงี้ยชีวิตเหมือนแบบเที่ยวไปวันๆคือที่อยากมีฮาร์เลย์เพราะว่าแค่อยากเอาไปขับเล่นๆเท่ๆเฉยๆอะไรเงี้ย
อืม เราเป็นแบบนั้นด้วยเราก็เป็นแบบนั้นหรอ
ไม่ผมแค่แบบเขาเรียกอะไรผมไม่ค่อยคิดถึงอนาคตผมเคยเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดถึงอนาคตอะไรเงี้ยเหมือนกัน
เคยเป็นคนที่ไม่คิดถึงอนาคต
ใช่ ใช่ครับ
อันนั้นคืออดีตแต่ปัจจุบันคิดแล้วหรือยังก็ยังไม่คิด
คิดแล้วคิดแล้วคิดแล้ว คิดแล้วคิดแล้วครับมันมันคือเหมือนแค่รู้สึกว่าโอเคมันมีความชิลเหมือนเราสมัยก่อนที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่ได้คิดถึงอะไรอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ตอนนี้อยากทำอะไรก็ทำ
ไอ้ที่ไม่คิดถึงอนาคตคืออะไรแล้วเราไปโฟกัสอะไร
คือผมแค่ happy กับการใช้ชีวิตไปวัน
มีโฟกัสไหมดนตรีหรือว่าร้องเพลงอย่างเงี้ยไหมไม่ก็ไม่โฟกัสอยู่ดีอะไรที่มีความสุขคือทำหมด
ๆก็ไม่เชิงขนาดนั้นครับรู้แค่ว่า อ่าใช่คือรู้แค่ว่าโอเคชอบร้องเพลงก็ก็อยากจะร้องแต่เราไม่ได้คิดว่าร้องไปทำอะไร
อืม อืม
เออแค่รู้สึกว่าเออ happy กับการได้ร้องแล้วก็แบบโอเคมีคนชอบแค่นั้น
อ่าไม่ได้คิดถึงผลว่าร้องเสร็จแล้วเราจะเป็นนักร้องเป็นนักร้องเสร็จแล้วก็จะได้มีเงินเข้ามาด้วยนะไม่
เออไม่ได้คิดว่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ผมไม่ได้คิดต่อถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แค่มีความสุขกับการทำสิ่งนี้จบ
มัน มันเหมือนเป็นการแบบเราไม่ได้วางแผนนะครับมันแค่แบบโอเคถ้าสมมุติว่าได้ก็โชคดีตอนเล่นบอลก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักบอลแต่ว่าเหมือนซ้อมไปซ้อมมาแล้วมันแค่มีโอกาสเข้าไปคัดตัวสโมสรแล้วก็โอเคไปแล้วมันก็ติดเลย
อืม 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 อืม
ทั้งที่แบบคนอื่นเขาซ้อมมาตั้งแต่แบบอยู่โรงเรียนที่แบบ
อืม
โอเคอยากเป็นนักบอลอาชีพ
อืมอืม
เลยเข้ามาเรียนสายกีฬาเพื่อที่จะไปต่ออาชีพแต่เราไม่เคยคิดคือจากอาจจะจากทรงเราตอนนั้นที่แบบโอเคมีความสูงแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออทรงได้ปั้นได้นะก็เลยแบบได้เซ็น
อืมอืม อืม อ่าไอ้เรื่องฝีมือเดี๋ยวไปฝึกก็ได้อารมณ์อย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ไม่ได้มีมีการประเมินอย่างเช่นไม่ ไม่ได้คิดว่าถ้าได้จะดีใจหรือว่าถ้าไม่ได้ก็จะเสียใจร้องไห้อะไรเงี้ยเออมันก็เลยไม่มีความกดดันเลยเออเออเหมือนก่อนมันก็เออใช่มันเป็นความเหมือนก่อนนะเนาะคือไม่ได้คิดอะไรพอมาถึงวันนี้เริ่มคิดละถึงอนาคต
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ได้อะไรเลยใช่ครับ ครับ
พอเริ่มมีความรับผิดชอบว่าชิบหายแล้วต้องมาแสดงละครแล้วเว้ยเฮ้ย
อืม
คือตอนแรกมามาประกวดอย่างเดียวแล้วก็ไม่เข้ารอบใช่ไหมแต่ดันได้โอกาสมาแสดงเป็นเป็นพระเอกด้วยในละครเรื่องแรกด้วยหน้าใหม่แต่ดันเป็นพระเอกละครคู่กับเบส
ใช่ครับ
คำสิงด้วยชิลอย่างเดียวไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับ
มีโจทย์แล้วว่าจะต้อง
ใช่ใช่
ทำให้ดีที่สุดแต่มีเครื่องวัดละตอนนี้เครื่องมอนิเตอร์คือคนดูและเรตติ้งและผู้ใหญ่ของช่อง
อืม ครับ
และก่อนถึงด่านของผู้ใหญ่คือผู้กำกับกองนี้ที่ได้ข่าวว่าโหดจังอะไรเงี้ยเออชี้เป๋งละอย่างเงี้ยทำไง
ใช่ผมก็จริงๆมันก็กดดันนิดนึงมันก็มันมันใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากชีวิตที่ไม่กดดันเลยตอนนี้มันเริ่มกดดันแล้ว
ใช่คือจริงๆมันมีไหมช่วง moment ที่กดดันมันมีครับเหมือนการที่แบบเราเริ่มใหม่กับอะไรก็แล้วแต่มัน
อืม อืมอืมอืม
มันกดดันหมดเลยอะ
อืมอืมอืม
คือไปเจอจริงๆมันก็ไม่ได้ happy ขนาดนั้นเหมือนตอนเราเข้าไปซ้อมบอลได้จริงๆอะพอเข้าไปเจอของจริงแล้วมัน
อืม คุยมันจริงจังว่ะมันไม่ไม่ได้มาเล่นๆนะเออ
มันใช่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเฮ้ยมันไม่คิดไม่ได้นะแต่ว่าแค่ผมก็ก็คิดอยู่แค่ตรงหน้าแค่นั้นเฉยๆว่า
เออ อืม
โอเคก็ตั้งใจซ้อมแต่เราไม่ได้คิดถึงแบบอนาคตอีกหรือว่า
อืม เออเออ
เฮ้ยต้องไปทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ตรงนี้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันดีที่สุดเออดีขึ้นเออ
ไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยอะไรเงี้ย
เออเออเพราะฉะนั้นให้ทำอะไรก็ทำแต่ตรงนั้นแต่พอหลังจากนั้นคัดปึ้งก็กลับบ้านใช้ชีวิตปกติ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เก็บไปต่อ
คือเหมือนฟุตบอลอย่างเงี้ยมันซ้อมทุกวันอยู่แล้วอะเพราะว่าโอเควันวันหนึ่งเออวันหนึ่งเราก็ต้องมาซ้อมแล้วสองชั่วโมง
อืม อืม
มันก็เหมือนมันจบลงแค่ตรงนั้นอะ
อ่า
เราไม่ค่อยแบบออกมาต่อมันแบบน้อยมากที่จะคิดเองว่าเฮ้ยต้องไปเล่นเวทนะต้องไปพัฒนาตัวเองนะเพื่อที่จะแบบ
เออเข้าใจ
อ่าถ้าเกิดร่างกายมันแข็งแรงขึ้นมันก็จะทำตรงนี้ดีขึ้น
มันก็จะทำให้สองชั่วโมงนั้นดีขึ้นกว่านี้เออ
ใช่ แล้วเหมือนซ้อมกับคนรุ่นรุ่นเดียวกันไปอย่างเงี้ย
อืม
โดนเขาว่า
อืม
แบบเอ้ยทำไมมึงรับไม่ได้วะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่รู้จะเอาแล้วทำไงอะ
ก็รับไม่ได้เอาก็เอาส่งมาใหม่สิเดี๋ยวก็รับได้
เออผมพูดแค่ว่าแบบ เอ้าก็กูแบบกูก็เพิ่งมาปะ
อ่า
แล้วกูจะแบบเก่งได้ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเคยไปซ้อมกับคนที่เขาโตโตกว่าแบบ
อืม อืม
จริงจังกว่าอย่างนั้นอะ
อืม
แล้วกลับมามันถึงรู้ว่าเอ้ย
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรอะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราพัฒนาตัวเองจาก
อืม
ที่อื่นมาด้วยตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนเราทำงานหนักกว่าเขาอะมันก็
อืม
มันก็เห็นชัดถึงผลของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อย่างการแสดงอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
อืม
ปกติไม่ชอบอ่านหนังสือด้วยแต่นี่ก็คือถือว่าเป็นช่วงที่ผมอ่านหนังสือเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว
นี่เป็นคน เหนือ ถูกไหม
ครับ
คนเหนือ character คนเหนือด้วยป่ะที่มันทำให้แบบชีวิตสบายๆเรื่อยๆอย่างเกี่ยวไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ที่เขาบอกว่าคนเหนือเขาจะแบบว่าสบายๆชิลๆพูดแบบว่าอ่อนนุ่มนุ่นนั่นนี่เจ้าอะไรเงี้ย
เอาจริงๆก็ดูไม่ได้พูดช้าขนาดนั้นนะครับ
เออ
อย่างผมเจอแม่ผมด่าก็ ก็รัวเหมือนกันนะ
ฟังไม่ทันเหมือนกันทำไมถึงชื่อเตียวหุย
ป๊าชอบสามก๊กแล้วก็ป๊ามีเชื้อจีนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือครึ่งหนึ่งแล้วก็เขาชอบนิยายด้วย
ใช่ครับเขาชอบเขาอะอยากให้เราอ่านด้วยแต่ผมยังไม่เคยอ่านเลย
เออ เตียวหุยใน character ของสามก๊กได้ไปสืบมาว่าลักษณะเขาเป็นยังไง
เป็นคนแบบห่ามๆหน่อยครับแบบ
อ่า
เออค่อนข้างแบบดุดันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีความความเก่งเรื่องของกลยุทธ์ในการแบบออกรบ
อ่า อ่าโอเคเป็นนักรบ
ก็มีอย่างนั้นอยู่แล้วก็มีความแบบซื่อสัตย์รักพี่รักน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะแบบดูนิสัยเสียไปหน่อยแบบอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยก็เลยโดนลูกน้องตัวเองฆ่าตาย
อืมอืม อ่าอ่าอ่าอา อ๋ออันนี้คือ character ที่ที่ที่พ่อเขาบอกว่าอยากให้เราเป็นก็คือเป็นนักรบที่มีความชาญฉลาดนะ
ใช่ เออแต่ character จริงๆเวลาไปบอกคนอื่นคนอื่นรู้เตียวหุยนี่มันขี้เมาไม่ใช่เหรอโดนลูกน้องฆ่าตายอีกอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเมาไหมตัวตัวจริงกินไหม
ไม่ไม่เมาครับไม่เอา
ดื่มไหม บ้าง
มีบ้างบ้างครับ
อ่ามีบ้างเราก็รู้สึกกับชื่อนี้เหมือนกันทำให้เราบางบางทีก็ anti กับโดนเพื่อนล้อใช่ไหม
โอ้ยเยอะครับตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
ล้อยังไงทำไมถึงต้องล้อด้วยเตียวหุยมันชื่อมันแปลกอ่ะ
คือชื่ออะเตียวหุยเนี่ยภาษาจีนแต่มันดันแบบไม่รู้มันคือความบังเอิญอะไรที่มันแปลกมากๆมันดันตรงกับภาษาเหนือ
อืม ว่า
เตียวแปลว่าเดินหุยแปลว่ากรีด
เดินกรี๊ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เลยโดนล้อว่าเดินกรีดมาตลอดเลยตอนเด็กๆอะ
<laughs> เดิน ไอ
อย่างนั้นเลย จนแบบว่าแม่ขอเปลี่ยนชื่อได้ไหม
<laughs> มัน มันคือกึ่งกึ่งไปทางแบบว่าตุ๊ดแต๋วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันจะแบบแบบอ้ายอ้ายอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ <laughs> เตียวหุย
ไปที่ไหนจะบอกชื่อเล่นตัวเองก็คือแบบโดนล้ออีกแล้วมันก็เลยแบบว่าเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออมันก็เลยรู้สึกว่าเออกดดัน
ก็เลยแบบว่าอยากอยากเปลี่ยนชื่อตอนเด็กๆยิ่งตอนเด็กๆนี่เราแบบตัวโดนแกล้งเลยเพราะว่าตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กเลยอะตัวเล็กที่สุดเลยตัวเล็กกว่าผู้หญิงตัวเล็กกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
โอ้เหรอเหรอแต่พอโตแล้วก็โตแซงเพื่อนใช่ไหม
ตอนตอนเด็กๆตัวเล็ก เออเหมือนผมก็งงเหมือนกัน
เออเออ
แล้วมันอ้วนแล้วพออ้วนแล้วก็ยืดแล้วก็ถึงได้เท่าเนี้ยแต่อาจจะได้ป้ามาด้วยแต่ว่าแค่ตอนแรกงงว่าทำไมถึงตัวเล็กขนาดนั้นเหมือนกันตอนแรกแม่ผมก็กลัวผมไม่โตอะไรเงี้ยแต่ป้าผมสูงร้อยเกือบร้อยเก้าสิบ
เออ อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า สูงมากโอ้สูงมากเป็นนักกีฬา
ใช่สูงตัวใหญ่กว่าผมเยอะเลย เป็นนักตะกร้อทีมชาติครับ
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ ทีมชาติเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แต่ว่ายุคก่อนสืบศักดิ์ผันสืบอีกครับ
เฮ้ย อ่า
ชื่ออนุศักดิ์ชื่อเหมือนกันอีกคนชอบจำสลับด้วย
อ่าอ่าสืบศักดิ์สืบศักดิ์ใช่ใช่ตัวสูงสูงยาวๆนะสืบศักดิ์แล้วเรามีเคยมีชื่อในใจไหมตอนที่บอกขอแม่ว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อเรามี
ใช่ใช่ครับ
choice ไหมว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
ตอนนั้นน่าจะขอว่าแบบชื่อนนท์งี้มั้งครับ
ชื่อนนท์อ๋อ basic เลย
เออมันเหมือนแบบเราไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าเหมือนน่าจะเป็นชื่อที่เคยได้ยินแล้วก็เขียนง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย
เตียวหุยเขียนยากด้วยใช่ไหมเวลาครูสอน
ใช่ผมยากทั้งชื่อชื่อเล่นชื่อจริงอ่ะคือกว่าจะเขียนจบคือแบบเพื่อนเขาทำข้อสอบกันไปครึ่งหน้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะ
เสียเวลาการเขียนชื่อเขียนยากด้วย
ตอนเด็กๆก็แบบแม่แบบอยากเปลี่ยนชื่อหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอองั้นแม่อนุโลมให้ไม่ต้องเขียนนามสกุล
เออ
<laughs> ชื่อยาวเกินกว่าจะเขียนจบอะไรเงี้ย้
โอ ยตายแล้วเอออุปสรรคเนาะพอเข้ามาอยู่กรุงเทพที่บอกว่า
ครับ
มาเป็น เล่นกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆด้วยนอกจากกีฬาจริงๆความฝันของเราเป็นนักร้องหรือว่าเป็นอย่างอื่น
ตอนแรกกับผมที่ผมบอกผมไม่มีความฝันเลย
ย้ายมาอยู่กรุงเทพคือมไหน
มหนึ่งครับ
อ๋อมหนึ่งอยู่โรงเรียนอะไรอะที่กรุงเทพ
ใช่มาเข้าม มาเข้าเซนต์ดอมินิกครับ
เซนต์ดอมินิกอ่าอันตอนนั้นก็คือเริ่มมาเล่นบอลจริงจัง
ตอนมหนึ่งใช่มหนึ่ง ยังไม่จริงจังด้วย
อืม
ผมเล่นเพราะว่าแค่ป๊าอยากให้ออกกำลัง
เซนต์ดอก็อโศกเพชรบุรีเนาะ
ใช่ใช่ครับเพชรบุรีตัดใหม่
อ๋อเหรอ อยู่ค่ายอยู่ นอนค่ายนักกีฬาได้ไหมไม่
ไม่ไม่ไม่ครับ ของเซนต์ดอมมันไม่ได้ไม่ได้จริงจังเรื่องพวกกีฬาอะไรขนาดนั้น
อืม เอาเป็นแค่กิจกรรมเสริมให้นักเรียน
ใช่ใช่ครับโรงเรียนผมมันจะมีเครือเขาเรียกเครือซาเลเซียน
อืม
ที่นับถือเขาเรียกอะไรพ่อองค์เดียวกันน่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับคุณพ่อบอสโกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
มันจะมีแบบมันจะมารวมแข่งกีฬากันทั้งหมดอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างใช่
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่าเหมือนเทพศิรินทร์แข่งกับเตรียมอุดมอะไรเงี้ยใช่ไหม
feel ประมาณนั้นนะครับ
เออเออโอเค
แบบเครือเครือเดียวกันมาแข่งกันแบบหลายๆกีฬาอะไรเงี้ยครับใช่
อ่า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 แล้วก็เล่นบอลอยู่นาน
ก็เริ่มซ้อมตอนมหนึ่งคือไปซ้อมแบบเล่นๆเพิ่งเพิ่งเคย
กองหน้าเปล่าศูนย์หน้าเปล่า
ไม่ประตู
ประตูเพราะอะไร
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอ้วนตอนแรกอะ
วิ่งไม่ไหวอ่ะ
ผมก็ไม่อยากวิ่งใช่ก็เป็นประตู
อ๋อ เราเลือกหรือเขาเลือก
ผมเลือกเอง
อ๋อแล้วพอโตขึ้นก็ยังเล่นบอลอยู่
ใช่ครับก็เหมือนเล่นต่อเนื่อง
แล้วพัฒนาไปแบบว่าเล่นเล่นจริงจังขึ้นมา
มันเริ่มซ้อมโหดขึ้นเรื่อยๆก็ตามอายุตามรุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งโตมันก็เหมือนไปเจอเพื่อนที่มันโตเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็อ่ะโอเคพัฒนาขึ้นจนช่วงมมสี่มห้าอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เข้าไปซ้อมกับไทยลีก
อืม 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 อืม
ท่าเรือ
โห
เพราะว่าบ้านผมอยู่ท่าเรืออะไรเงี้ย
อ๋อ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 
ได้ไปไปซ้อมกับชุดใหญ่เลยอะ
โอ้โหเห็นความจริงจังของเขาเลยมั้ย
มัน มันแบบคนละเรื่องจากที่เราแบบไปซ้อมกับพวกรุ่นเดียวกันน่ะที่แบบเคยด่าเราว่าเฮ้ยมึงรับไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันแบบ มาเจออย่างนี้มันแบบโห
แล้วทำยังไงเราฮึกเหิมหรือว่าเราถอย
ผมก็สู้
อ๋อ
ผมก็สู้อยู่แล้วผมโอเคผมตั้งใจแค่นั้นแหละแบบก็ลองดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าภาพมันเปลี่ยนไปเลยภาพการเล่นบอลมันเปลี่ยนไปเลยว่าเฮ้ยเราจริงจังมากขึ้นเลย
ใช่ เหมือนพอเราเจออันที่มันแบบของจริงอะ
อืม อืม
ที่แบบเขาเก่งกว่าเยอะอะมันคือคนละระดับอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
พอเรากลับไปซ้อมที่เดิมอะมันรู้เลยว่าแบบเออ
ขี้ๆไปเลยใช่ไหมว่าเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
มันดูแบบมันดูแบบไม่มีอะไรไปเลยอะ
เออแล้วมึงมีหน้ามาด่ากูด้วยอารมณ์อย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าไปเจอแบบอันที่มันยากกว่ามาแล้วอะไรเงี้ย
แบบเดียวกันกับละครเรา
ใช่
เจอแบบที่ยากกว่ามาแล้ว
อาจจะต้องโดนด่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดีทีหลัง
<laughs> บางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าทำไมยากจังทำไมยากจังแต่ลืมไปว่าพอมันผ่านยากแล้วพอไปเจอง่ายแล้วรู้สึกว่า
อืม มัน
เฮ้ยง่ายอ่ะอะไรมันก็ง่ายไปหมดอะไรเงี้ยเนาะเออใกล้ๆอย่างนั้น
นั่นแหละ ประสบการณ์ที่รู้ก็คือแค่แบบว่าเริ่มต้นนะยากยากที่สุดแล้ว
แล้ว
อืม
ผันจากวงการฟุตบอลมาสู่วงการบันเทิง เพราะมีนักปั้นมือทองของประเทศไทยไปเจอเรา
อืม ผมมาเป็นคนที่ประเภทที่แบบว่าถ้ามันโดนอะไรที่มันจำเป็นจะต้องทำแล้วอะก็คือตั้งใจเต็มที่
อืมมีการกลับมาซ้อม
ใช่แต่ว่าคิดเองไหมคิดเองไม่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าโอเครู้ว่ามันต้องเงี้ยคือไม่อยากทำให้มันพังอะก็ต้องซ้อมคือเพลงอะผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาร้องให้ใครฟังเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามัน
อืม
มันดันเป็นจุดแรก
อ่าจุดแรกที่ทำที่เปิดตัวเราเออ
ที่แบบทำให้เข้ามาได้ ใช่แล้วมันก็เหมือนทำให้รู้ตัวว่าเออจริงๆชอบร้องเพลงว่ะ
อืม
แบบว่าได้ทำแล้วมันปลดล็อกตัวเองแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงาน
ครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมใจดีกับผมหน่อยนะครับสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีครับ
ผู้กินกับ